ประมวลภาพอันงดงามยิ่ง วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในโอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อทุกพระองค์เสด็จไปถึงสถานที่มีประชาชนเป็นจำนวนมากเฝ้ารอรับเสด็จ ทุกคนต่างโห่ร้องดังกึกก้องว่า ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานตลอดเวลา เป็นภาพที่ประทับใจยิ่งนัก พระราชวงศ์ทุกพระองค์ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดผ้าไหม สีเหลืองอ่อนและสีโอรสอ่อน ทำให้ดูสวยงามกลมกลืน ประดับด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์เต็มยศ ฉลองพระองค์อย่างงดงามยิ่งนัก ทำให้ประชาชนผู้มารอเล่าเฝ้ารับเสด็จต่างได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ที่เห็นพระราชวงศ์ทรงงดงามและมีเมตตาธรรมต่อประชาชนของพระองค์ นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชน ทรงแย้มพระสลวย ทรงส่งแววพระเนตรที่อบอุ่นให้กับประชาชนตลอดเวลารวมถึงพระราชวงศ์ทุกพระองค์ เป็นภาพที่งดงามและมีความสุขร่วมกัน ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน